สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้ก็มีคู่เด็ดๆคัดเน้นๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นการเล่นกันในโหมด เล่นเอาคะแนนนะครับ โหมดธรรมดาก็คัดเน้นๆแต่ top สิบมาให้ชมเลยทีเดียวนะครับ หาชมคู่แรกกันเลยครับ เป็นท่านเซียนซิงเกอร์นะครับ หมากง่วมเจอกับท่านเซียนบิดนะครับ หมากหงาย อันนี้ก็เป็นการเล่นกัน แบบ บันทึกย้อนหลังนะครับ ไม่ชมนะครับ มันก็จะเดินไวกว่าปกตินะครับ จังหวะนี้โอ้โหต่อกินมาเพื่อปิดทาง ตอนนี้ครับต้องแลกทิ้งหนึ่งตัวครับเพื่อเปิดทางครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับสามสามว่าดูโซซีกันครับ ต้องรีบออกครับไม่งั้นโดนต่อมายี่สิบสี่โดนสอง โอ้โห เฉียบคมครับท่านเซียนบิดครับ แย่กินสามครับจบอย่างสวยงามอาราม งามตา มาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อครับ ดูว่าท่านเซียนซิงเกอร์ จะแก้มือได้ไหมครับ เมื่อกี้ดูเหมือนจะสูสีครับแต่สุดท้ายพลาด โดนเล่นงานครับ ช่วงนี้ก็ยังเอาแบบบันทึกย้อนหลังไม้ชมอยู่นะครับ สดออนไลน์ยังไม่ได้เอาไม้ชมนะครับต้องทำการตัดต่ออีกนิดนึงนะครับโอ้โหจังหวะนี้แรกสองสองครับ สูสีหรือเปล่าครับ แย่มาที่สิบเก้ากินสองครับก็กินกลับอีกตัวเอาครับ เหลือสามตัวเข้ากันนะครับ คู่นี้ถือว่าสูสีครับ ดูว่าใครจะ แม่ดูแล้วท่านเซียนบิด โอ้โหแลกกันไปครับ หืม เมื่อกี้นี้ต้องหลบมาหมายเลขห้านะครับพลาดนะครับไม่หลบนะครับขึ้น หมากมาก็เลย โดนค่าฮอตนะครับก็กลายเป็นชนะคนละเกม นี่นะครับพลาดกันนิดนึง ในเวลาจริงๆเวลาอาจจะกดดันเขานะครับเวลาใกล้จะหมดอะไรอย่างเงี้ยต้องรีบเดินคิดไม่ทันรีบวางอย่างเงี้ยนะครับ บางที เดี๋ยวจะพยายามบันทึกเกมสดไม้ชมนะครับจะมีเวลาด้วยด้านข้างนะครับ ช่วงนี้ชมแบบบันทึกย้อนหลังไปก่อนนะครับ บางทีเข้าไปบันทึกก็ไม่เจอคู่เด็ดๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มาชม ต้องคัดสรรนิดนึงนะครับ เหมือนว่าท่านเซียนลินจะได้เปรียบครับ เข้าฮอตก่อนมาจับสิบห้าครับ จับกินฟรี ไปหนึ่งครับ หืม เกิดอะไรขึ้นครับ งง ผมก็ ตัดไว้หลายวันแล้ว ลืมดู อาจจะมีฝั่งหนึ่งหมดเวลานะครับ หรือว่าเกมมันสูสีเขาเลย กดเสมอกันนะครับ เมื่อกี้ ใครดูแล้วเข้าใจจังหวะเมื่อกี้นี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้นะครับ ผมก็ด้นสดเลย ไม่มีการจดอะไร เอาครับ ต่อสองจังหวะนี้ โดนไปหนึ่ง สามต่อสี่นะครับ เป็นท่านเซียนลินที่ได้เปรียบ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะจัดการได้ หาจังหวะฆ่าฮอต จัดไปหนึ่ง แล้วไงต่อครับ เข้าฮอตไหม ไม่เข้าครับ ถ้าเข้าเมื่อกี้อาจจะโดนสอง เสี่ยงเกินไปว่างั้น นี่ครับ โอ้โห ก็เป็นท่านเซียนลินนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้ ส่วนเกมเกมที่แล้วนะครับ ผมไปดูบันทึกย้อนหลังมาแล้ว เป็นท่านเซียนน็อตหกหนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป ท่านเซียนลินหมดเวลานะครับ ก็ชนะกันคนละเกมนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นท่านเซียนน็อตหกหนึ่งอีกแล้วนะครับ หมากง่วมนะครับ เจอกับท่านเซียนรัดหมากงาย อันนี้หมากนี่ เราสามารถเรียกได้นะครับ ว่าจะเป็นรูปสีอะไรนะครับ ถ้าเป็นเกมบันทึกย้อนหลัง แต่ถ้าเป็นเกมสดนะครับ ก็ มันจะ เรียกสีไม่ได้นะครับ มันก็จะตามที่ผู้เล่นเขาเรียกไว้นะครับ พวกกระดานพวกอะไรเงี้ยนะครับ ชื่อนี้ก็เป็นนามสมมุตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับชื่อจริงในเกมนะครับ ใน ไอ ดี เกม โอ้โห จังหวะนี้ให้กินสองแล้วต่อสองกลับครับ สองต่อสาม แต่ก็น่าจะไม่รอดครับ ไล่บีบไปเรื่อยๆครับ หมดหนทางเดิน กินสอง จบเกมครับ เกมแรกของคู่นี้เป็นท่านเซียนรัตนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป ดูว่าท่านเซียนรัตหกหนึ่งจะแก้มือได้ไหมนะครับ จังหวะนี้ต่อสองครับ ไม่ครับ อันนี้ยิ่งแบบระดับท็อปๆนะครับ เวลาการเดินเขาน่าจะ ไม่กี่วินะครับ บวกเพิ่มให้ไม่กี่วิ จังหวะนี้แย่ทิ้งกินสองครับ น่าจะกดยอมไปก็ชนะกันคนละเกมนะครับ ชนะขาดยากนะครับ เกมระดับ top top สิบนี่ ส่วนมากก็อาจจะชนะกันเกมหนึ่งแล้วก็อีกเกมเสมอกันอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เสมอสองเกม ไม่ก็ชนะกันคนละเกมเนี่ย ชนะขาดยากครับ ฝีมือใกล้เคียงกัน ต้องขึ้นอยู่กับสมาธิด้วย โอ้โห จังหวะนี้แลกกันไปครับ ใครสมาธิดีกว่าแม่นกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไป อันนี้ผมก็เอาไม้ดูเป็นแนวทางนะครับ สามสาม ดูเหมือนว่าท่านเซียนโลหิตจะได้เปรียบเล็กน้อยหรือเปล่า โอ้ สูสีครับ เข้า มีโอกาสเสมอกันสูงครับเกมนี้ โอ้โห แลกไปครับ ไล่จับกิน ไม่น่ารอดครับ จังหวะนี้จับ หมดทางเดินครับ ก็เป็น ท่านเซียนโลหิตนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปในเกมแรก เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อครับ ท่านเซียนโลหิตหมากหงาย ส่วนท่านเซียนหัดหมากง่วมนะครับ อันนี้เขาก็จะเปลี่ยนตากัน เดินก่อนคนละเกมนะครับ เล่นกันแค่สองเกมเท่านั้น ชนะก็ชนะไป แพ้ก็แพ้กันไปนะ เริ่มต้นในใหม่ได้แปดนะครับ ไม่มีเล่นสามเกมนะ เล่นแค่สองเกม จังหวะนี้เข้า โอ้โห ให้เลือกกินครับ เมื่อกี้ถ้ากินสองก็เสียสองเหมือนกัน โอ้ เฉียบคมครับ ท่านเซียนโลหิต นี่ครับ อาจจะเป็นเซียนเบอร์ต้นๆแล้วนะครับ ท่านเซียนโลหิตนี่ ติดลำดับท็อป จังหวะนี้ยังฆ่าไม่ได้ครับ นี่ ไม่จังหวะเมื่อกี้นี้ฆ่าก็จะโดนฆ่าฮอตนะครับ ต้องรอจังหวะนิดนึง น่า น่าจะเสมอครับเกมนี้ เดินไปเข้าฮอตได้ เข้าฮอตสองตัวก็จริงนะครับ ไม่ น่าจะฆ่าฮอตไม่ได้ครับ ฆ่าไปอีกฝ่ายก็น่าจะเข้าฮอตได้ ส่วนมาก ชนะขาดยากนะครับ ฮอตไปก็เดินมาเข้าฮอตนะครับ ก็ เสมอกันไปนะครับเกมสุดท้ายเรามาชมอีกคู่กันครับคู่สุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ก็เป็นท่านจอมยุทธนะครับหมากง่วมนะครับ เจอกับท่านเซียน อันนะครับหมากงาย จังหวะนี้แย่มากินสองครับ สามต่อสามดูเหมือนว่าสูสีกันมากครับ อยู่ที่ว่าใครจะ เฉียบกว่ากันคมกว่ากันนะครับในจังหวะสุดท้าย นี่ผมก็จะพยายามทำมาให้ชมนะครับเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็บางคนถามว่าชื่อคลิป หนึ่งร้อยหนึ่ง เคล็ดลับวิชาคืออะไรนะ ก็คือตั้งเฉยๆครับไม่มีอะไรมากครับอาจจะเป็นทำคลิปประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งคลิปอะไรเงี้ยนะครับ จบเกมครับเสมอกันนะครับในเกมแรกของคู่นี้เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นกันในแอปนะครับในแอปมือถือนะครับเล่นในมือถือ ชื่อว่าหมากฮอสออนไลน์นะครับหมากฮอสขั้นเทพก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ โฆษณาให้ฟรีครับไม่ได้อะไร ก็เล่นสนุกขำๆประลองวิชากัน ก็มีระดับเซียนใหญ่ๆเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ พวกที่เคยแข่งในรายการ พี เอ ในรายการการไฟฟ้าเขาก็มาเล่นกัน ฝึกวิชา จังหวะนี้ต้องหลบครับ แล้วก็กินไปคนละตัว เหลือ สามสาม เท่ากันมีฮอตคนละตัวครับ เกมนี้ก็ยังสูสีกันครับคู่นี้ดุเดือดเหลือเกิน นี่นะครับ ระดับท็อปๆเล่นกันนี่ เอาชนะกันแบบขาดยาก น่าจะเดินแต่ฮอตห่อ ท่าน เซียนอันนะครับตัดสินใจเดินอีกตัวขึ้นมา แล้วเป็นฝ่ายชิงความได้เปรียบครับจัดการไปหนึ่งแล้วกินฟรีไปอีกหนึ่ง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับเกมนี้โอ้โห